โจโฉจัดได้ว่าเขาคือผู้นำที่มีความรอบจัดและเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมากที่สุดคนหนึ่งในสามก๊ก และหนึ่งในเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความเจ้าเล่ห์แสนกลของโจโฉก็คือ แผนสลายพันธมิตรม้าเฉียวและหันซุยด้วยคลิปเสียง เอ้ย ไม่ใช่ ด้วยจดหมายเพียงฉบับเดียวเท่านั้น เรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะ ม้าเฉียวเป็นบุตรชายของม้าเทง ส่วนหันซุยเป็นเพื่อนสนิทของม้าเทง ทั้งคู่เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่น อยู่ฝั่งเดียวกันร่วมมือกันต่อต้านโจโฉ โจโฉเห็นทั้งสองสามัคคีกลมเกลียวกัน สองพลังร่วมกันจึงก่อเกิดทัพที่น่าหวาดกลัว โจโฉจึงวางอุบาย แกล้งส่งจดหมายไปหาหันซุย เขียนผิดผิดถูกถูกแถมยังฝากรอยขีดฆ่าเต็มไปหมด หันซุยก็ไม่ได้นึกเอะใจอะไร แต่เมื่อม้าเฉียวรู้ข่าวว่าโจโฉส่งจดหมายมาหาหันซุย พันธมิตรของตน และด้วยความระแวงจึงรีบรุดไปถาม หันซุยแสดงความบริสุทธิ์ใจ ส่งจดหมายให้ม้าเฉียวดู แต่ม้าเฉียวเห็นมีรอยขีดฆ่าเขียนผิดผิดถูกถูกจึงสงสัยหันซุย ว่าโจโฉเป็นคนละเอียดรอบคอบจะเขียนจดหมายขีดฆ่าอะไรแบบนี้ได้ยังไง หรือเป็นหันซุยเองที่แกล้งขีดฆ่าเพื่อปกปิดอะไรหรือเปล่า ม้าเฉียวไม่พูดพร่ำทำเพลง คว้าดาบมาตัดแขนหันซุยโดยทันที ทำให้หันซุยต้องหนีตายมาพึ่งโจโฉสมความมุ่งหมาย ส่วนม้าเฉียวหลังจากเสียหันซุยไปแล้วก็ขาดพันธมิตรคู่ใจ ไม่มีกำลังรบมากพอ จึงจำใจต้องเร่ร่อนต่อไป กว่าจะได้เจอเล่าปี่ก็อีกนานทีเดียวค่ะ และนี่เองคือแผนการและความเจ้าเล่ห์ของโจโฉที่ส่งคลิปเสียง วันนี้มาดามเป็นอะไรคะเนี่ยพูดผิดตลอดเลย นี่คือความเจ้าเล่ห์ของโจโฉที่ส่งจดหมายมาแตกความสามัคคีของศัตรูได้อย่างถูกที่ถูกเวลา มาดามก็หวังว่าลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ คงใช้ไม่ได้กับสถานการณ์โลกในปัจจุบันกันแล้ว ทุกคนว่าจริงไหมคะ?